นี่ก็มาแค่นั้นก็ลงไป เอาเอาเอาหัวทิ่มเอาเอาเจ็บไหม เจ็บไหม เจ็บไหม โอ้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  ครับ โน้ครับ โน้ครับ ฮัลโหลครับ เช็ดตัวเหรอครับ ฮัลโหลครับ เช็ดตัวเหรอครับ อืม หล่อมากครับ อืม ขอสวยนะครับ ปีกหลังก็สวย หอมเลยครับ โหลครับ ฮัลโหลครับ โหลครับ โหลครับ ฮัลโหลครับ